มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุบัติเหตุรถบัสโดยสารสายกทมขอนแก่นชนท้ายกันสองคัน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจตำรวจทางหลวงได้โพสต์ข้อความอุบัติเหตุรถบัสโดยสารสายกทมขอนแก่นชนท้ายกันสองคัน เกิดเหตุรถบัสโดยสารชนท้ายบนถนนขาออกกทม กม หกสิบห้า มปลาย่าง ก่อนเข้า เอ็ม หก มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ตำรวจทางหลวงคลองไผ่เร่งเข้าช่วยเหลือแล้วก็เคลียร์เส้นทางแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ